ไปยัง เดี๋ยว เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
ขอบคุณครับ
ฮ่า
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแกะกล่อง
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องเบเบด นะฮะ มาแกะกันเลย
แกะด้วยกัน
ดันกันฮะ
แกะได้เปล่า
แกะ นะฮะ
ยังไง
เปิดแบบนี้ฮะ
ตัวที่หนึ่ง
นี่เห็นล็อกตรงนี้ฮะอันนี้มันเปิดอย่างนี้ฮะ นี่นี่นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนั้นตัวที่หนึ่งชื่อตัวอะไรมันมีชื่อไหม
อันนี้คือ
ไม่รู้หนูจำไม่ได้
ไม่รู้นะ
มันแต่อันนี้คือสาย
ขอดันก่อนนะฮะ
นี่นะคะ
เชนโด อามาสุอาคิลาลีลาลีลาลา
อันนี้มีสองตัว
อือฮึ
แล้วก็อันนี้อีกสองตัว
ใช่ครับ
ใส่ยังไงนะ
ตัวที่หนึ่ง แล้วตัว
อันนี้
ตัวเก่า
ตัวเก่านะ
แฮมเมอร์
คุณตายแน่ฮะ
อันนั้นอันนั้นมันเป็นที่จับ
มันจะถอดแบบนี้นะเห็นตัวล็อกตรงนี้ไหมฮะ
พี่มีนหนูจะใส่
ถอดแบบนี้ นี่
อืม อ๋อเอามาใส่เหรอ
อุ้ย
ถอด
นี่แหละพี่มีนตูดของมัน
นี่ฮะ นี่ถอดได้แล้ว
ถอดทำไมอ่ะ
เปิดเปิดแบบเปิดเปิดแบบออริจิตอลนะฮะ
เออ
original หรือเปล่า
จะชูด มันก็จะชูดแบบนี้นะฮะ นี่นี่
แล้วมามาตาเลนซอส
มันจะเล่นซอสนะฮะ
อันนี้สายสายวิ่งไวๆตีแรงๆ
สายวิ่งไวฮะ นี่
Ready set three two one go shoot อ้า เฮ้ยมันตี ทำไมอันนี้ของฉันมันเป็นอย่างนี้โอ้โห
โอ้ฮะ
ไม่ตัวตัว
เราเรียกคนที่ชอบคนที่ชอบตัวนี้มัน
ใช่มันมันอันนี้มันคือสายตีแรงๆตีวิ่งเร็วๆ
อ่ะฮะ
เร็วๆ
ทีทวน โกรชุดมาไม่ยอมใครกันแล้ว
มาดิ
มาเลยฮะ
มาดิมาดิเกมให้บายบาย
มันจะ สวัสดีครับ